สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาเข้าครัวอีกแล้วเนาะทำเมนูง่ายๆ แต่เปลี่ยนไปด้วยรสชาติความอร่อย แล้วก็น่าทานแบบนี้เนาะผัดยังไงนะคะ ให้กุ้งไม่แข็งแห้งกระด้างนะคะ แล้วก็สีสันน่าทานแบบนี้เนาะเราเริ่มทำกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวกุ้งนะคะ เราแกะล้างทำความสะอาด เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่สองฟองมะเขือเทศหั่นไว้เนาะแล้วก็เป็นกระเทียมสับนะคะ ในส่วนของแตงกวาวันนี้เราจะใช้เป็นแตงกวาสามลูกนะคะ แล้วก็หั่นเตรียมไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงอ่าเครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสแล้วก็ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ช้อนครึ่งแบบนี้นะคะ ในส่วนของน้ำตาลทรายเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ถ้าชอบหวานเนาะ ตัวนี้ก็จะแบบว่าไม่หวานนะคะ กลางๆเนาะ แล้วก็จะเป็นซอสนะคะ สองช้อนแบบนี้เนาะ ก็จะแบบว่าอากะกะเอานะคะ ถ้ารวมแล้วก็น่าจะประมาณที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันหอยนะคะ ก็จะสองช้อน เช่นกันนะคะ ในส่วนตรงนี้เราจะปรุงรสชาติที่แบบว่าไม่ได้จัดมากเนาะ ไว้ชิมรสกันอีกทีนะคะ แล้วก็จะแบบว่าเพิ่มความหอมนะคะ ตบท้ายด้วยน้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนเนาะ เราคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เตรียมพักไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลย ตั้งกระทะนะคะให้ร้อนนะคะ เราก็ใส่น้ำมันเนาะ ตอนนี้ลุงก็จะใช้น้ำมันแบบนิดหน่อยนะคะ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนเราก็จะใส่เป็นตัวกระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้หอมเนาะ ผัดไปผัดมานะคะ ให้หอมได้ที่เราก็เติมกุ้งของเราลงไปเลย ผัดนะคะตัวกุ้งนะคะ ให้แบบว่าสะดุ้งนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้แบบว่าไฟแบบว่าค่อนแรงเนาะ ถ้าเป็นหัวฟูก็จะแบบดีมากๆเลยเนาะ พอให้แบบว่าเนื้อกุ้งของเราแบบว่าอ่าสะดุ้งนะคะ เราก็จะใส่ในตัวไข่ลงไปนะคะ ไข่เราเอาแค่แบบว่าไม่ต้องยีให้เขาแบบว่าแตกเนาะ ให้เขายังพอมีสีขาวสีเหลืองนะคะ ปะปะปนปนกันไปเนาะ แล้วก็แบบว่าพอเซ็ตตัวนะคะ ประมาณนี้แล้วค่ะ เราก็อ่าคลุกนะคะ ในตัวของกุ้งกับไข่นะคะ พอเข้ากันเนาะ อ่าในส่วนถัดไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นแตงกวานะคะ ลงไปได้เลยนะคะ ก็จะไม่ต้องแบบว่าทิ้งอ่าเวลาให้ให้ให้อ่ากุ้งแบบว่าสุกมากกว่านี้จนเกินไปเนาะ แตงกวานะคะ เราใส่ลงไปนะคะ เราก็คลุกนะคะตัว ส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากับตัวแตงกวานะคะ อีก นิดหน่อยเนาะ ขออภัยด้วยค่ะ ก็จะเติมในส่วนของเป็นน้ำน้ำซอสนะคะ ที่เราแบบว่าปรุงกันไว้เนาะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ น้ำเปล่านะคะ หรือน้ำล้างตัวแบบว่า ชามของเราเนาะเนี่ยค่ะใส่ประมาณนี้เนาะก็น่าจะประมาณแบบว่าอ่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะหรือแบบหนึ่งถ้วยเล็กเนาะเดี๋ยวน้ำแตงกวาเขาก็จะออกมานะคะถ้าใครแบบว่าอ่าชอบน้ำเยอะนะคะหรือว่าน้อยก็สามารถแบบว่าปรับกันได้เลยนะคะในส่วนของใครที่แบบว่าชอบแตงกวาที่ยังกรอบอยู่นะคะเราก็ไม่ต้องปิดฝานะคะอ้อรุ้งลืมบอกไปเนาะว่าอ่าพอถึงแบบว่าช่วงที่แบบว่าคลุกเคล้าเครื่องอ่าพอเข้ากันเนาะรุ้งจะแยกตัวกุ้งออกมาก่อนนะคะเพื่อไม่ให้กุ้ง อ่าสุกจนเกินไปนะคะบางคนก็จะติดปัญหาที่แบบว่าผัดแล้วทำไมแบบว่าอุ้ยกุ้งมัน เนาะเล็กแข็งแล้วแบบว่ามันคือทานไม่อร่อยนั่นเองนะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นในอ่าพอได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเพิ่มในส่วนของมะเขือเทศลงไปนะคะตัวนี้ก็คือจะถึงขั้นตอนในช่วงแบบว่าท้ายๆแล้วเนาะก็จะเลยโรย <laughs> โรยเป็นต้นหอมนะคะหั่นลงไปนะคะเพื่อเพิ่มแบบว่าสีสันเนาะแล้วตามด้วยกุ้งนะคะที่เราแยกออกไว้เนาะแค่นี้เราก็จะแก้ปัญหาด้วยการที่แบบว่าเราผัดกุ้งจนแบบเนื้อแข็งจนเกินไปเนาะอันนี้เราก็จะควบคุมตามความชอบของเราได้เลยเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะหวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ลุงขอตัวไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ